เกิดอะไรขึ้น พระเอกอ๊อฟสุรพลออกมาเตือนแฟนคลับ เอฟ ซี ระวังมิจฉาชีพในรูปแบบแฟนคลับ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้เนาะครับพี่น้องกะเป็นเรื่องของทางพระเอกอ๊อฟสุรพลเนาะครับผมเนาะที่ได้อ่านำออกมาโพสต์เพื่อเตือนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ของตัวน้องเองอ่าว่าอย่าหลงเชื่อเนาะครับผมเนาะอ่าคนที่แอบอ้างอ่ามิจฉาชีพในรูปแบบ เอฟ ซี ซึ่งทางพระเอกอ๊อฟได้ออกมาโพสต์ว่า เตือนภัยมิจฉาชีพขอฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี อ๊อฟทุกคนนะครับ ระวังมิจฉาชีพที่แอบอ้างมาในรูปแบบของแฟนคลับ เพื่อเข้ามาหาผลประโยชน์จากการได้ใกล้ชิดอ๊อฟ หากใครต้องการฝากของหรือมาลัยถึงอ๊อฟย้ำว่าต้องฝากผ่านคนที่อยู่ใกล้ตัวอ๊อฟเท่านั้น หรือผู้ติดตามในทีมงานอ๊อฟเท่านั้นนะครับ อย่าฝากกันเอง เพราะอาจเกิดปัญหา และของที่ฝากมาอาจไม่ถึงมืออ๊อฟจริงๆ ขอขอบคุณทุกคนที่รักและ support อ๊อฟเสมอมา อ๊อฟตั้งใจทำงานหนักทุกวันเพื่อมอบความสุขให้ทุกคน ถ้ารักศิลปินจริงๆ อย่าทำให้ศิลปินที่คุณรักต้องกังวลใจเลยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากอ๊อฟสุรพล และแอดมินนะครับผมเนาะนั่นคือน้องอ๊อฟสุรพลได้ออกมาโพสต์เตือนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับพี่ๆน้องๆเนาะครับผมที่อยากฝากสิ่งของอ่าหรือฝากมาลัยให้ทางตัวพระเอกอ๊อฟเองนะครับผมต้องฝากผ่านแอดมินนะครับผมเนาะหรือคนที่อ่าอยู่ในทีมงานของน้องอ๊อฟเท่านั้นของพระเอกอ๊อฟเท่านั้นอ่าอย่าไปฝากกันเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเนาะถ้าบอกว่ามันมีมานานยังมันมีมาแต่โดนแล้ว ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเนาะจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆ ในการฝากสิ่งของอ่าฝากโอนอ่าฝาก ต่างๆเนาะครับผมเนาะบางบางอย่างคนที่เชื่อใจได้เนาะครับผมอ่าของเหล่านั้นก็ถึงมืออีหล่าน้อยเฮาอย่างครบถ้วน อ่าหรือถึงมืออีหล่าน้อยเฮา อ่าอย่างอย่างสมบูรณ์เนาะครับผม แต่ ถ้า มันก็มีหลายกรณีพี่น้อง อันนี้เราก็บ่ได้ปรักปรำผู้ใดเราก็บ่ได้ว่าผู้ใดเนาะครับผมเนาะในบางกรณีเราฝากไป สิบ อาจจะไปถึงน้องเจ็ด ถึงน้องห้าแบบเนี้ย อ่าหรือของบางสิ่งบางอย่าง แฟนคลับ FC ซื้อแล้วส่ง มาฝากแต่บ่ได้ส่งมาในนามของอีหล่าส่งให้ผู้อื่นเพื่อเอาไปมอบให้อีหล่า บางครั้งเนาะครับผมเนาะ มันมีการ ใช้ก่อนหรือสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่พึงถึง ถึงถึงมือน้อง อ่าอันนี้เรายกตัวอย่างเด้อพี่น้อง อ่าอันนี้เราบ่ได้ปรักปรำผู้ใดแค่เว้าให้พี่น้องฟังถ้าผู้ใดได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮามาตั้งแต่แรกก็จะรู้ตรงนี้เนาะครับผม แต่เนาะครับผมเนาะก็ มีหลายคนที่ มีความน่าเชื่อถืออ่าทุกบาททุกสตางค์หรือแม้กระทั่งสิ่งของทุกอย่างถึงมือน้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่างอย่างยกตัวอย่างอีหล่าน้อยเราก็อย่างพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะเป็นตัวอย่างอ่าเสี่ยนนท์แบบเนี้ยพี่น้องพอ อ่ามีการรับฝากทุกอย่างถึงมือน้องนี่ล่ะ คุณ ต้องอ่ามองว่า บุคคลไหน ควรน่าเชื่อถือ มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะครับผมเนาะจากทางน้องอ๊อฟก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพี่น้อง อ่าก็จะเฮ็ดให้ FC ทุกคนเนาะพี่น้องพึงระวัง อ่าในในการ ฝากหรือแม้กระทั่งรับฝากเอง บางครั้งเราบ่รู้ดอกว่าเรารับฝากมาอันนี้มันก็มีสองด้านเนาะครับผมเนาะเรารับฝากมาเท่านี้จริงๆ แต่คนที่ ฝากอาจจะไปอ้าง อ่ามากกว่านั้นก็ได้อันนี้มันก็เป็นไปได้แม่นบ่พี่น้องหรือ คนที่ฝากฝากมาเท่านี้จริงๆแต่คนที่นำไปมอบให้ อาจจะไม่เต็มจำนวนอันนี้มันก็เป็นไปได้ นี่ล่ะพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งเนาะครับผมเนาะว่า บุคคลไหน อ่าอย่างเช่นน้องอ๊อฟก็บอกว่าก็แจ้งออกมาแล้วว่าขอให้ฝากในทีมงานของอ๊อฟเท่านั้นคนที่ใกล้ชิดและเป็นทีมงานของอ๊อฟเท่านั้น อ่าในการฝากสิ่งของหรือ ฝากมาลัยเนาะครับผมเนาะเพื่อความสบายใจ ของคนฝากและคนรับฝากแล้วก็ตัวศิลปินเอง ผมก็เห็นคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะอ่า ว่าถ้าเป็น FC เก่าๆหรือเป็น FC ที่ติดตามหมอลำมาก็ น่าจะรู้ตรงนี้แต่ เราก็ต้องยอมรับล่ะพี่น้องมันก็มีคนที่ หลงกลอยู่เนาะครับผมเนาะหลงกลอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ ก็บ่อยากยกตัวอย่างของอีหล่าน้อยเฮาดอกพี่น้อง อ่า การเอาไปอ้างแอบอ้างเนาะครับผมเนาะว่าสามารถ ติดต่ออีหล่าน้อยเฮาได้ สามารถโทรหาอีหล่าน้อยเฮาได้โดยตรง สามารถเอาลูกสาว มาคุยนำได้อ่าเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์ให้เจ้าของ ในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ FC บางกลุ่มนะครับผมเนาะเพื่อ มีผลประโยชน์แอบแฝง อันนี้ก็เฮาก็เห็นมาแล้ว เชื่อว่าพี่น้องก็น่าจะรู้เนาะครับผม ก็ถือว่าเป็นการออกมาเตือนพี่น้อง เตือนแฟนคลับ FC แล้วก็เตือนตัวศิลปินเองคือกันเนาะครับผม อ่า ใคร ที่จะฝากเนาะครับผมว่าเบิ่งให้ดีๆ คนดีก็มี คนบ่ดีก็มี คือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะ เอาที่เราเชื่อใจและสบายใจ ดีที่สุดเนาะครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน อ่า ก็ช่วงนี้เนาะครับผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อพี่น้องอากาศเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ บ่าวอีสานก็คือจั่งพี่น้องรู้ล่ะได้อัดคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วว่า เกิดอาการ ปวดขาเนาะครับผมเนาะนั่นคือเป็นโรคกระดูกทับเส้น ที่เป็นโรคประจำตัวของบ่าวอีสานอยู่แล้ว ก็ พยายามกินยาพี่น้องเนาะครับผมเนาะพยายามกินยาก็ ถามว่ามันดีขึ้นบ่มันก็บ่ได้ดีขึ้นดอกพี่น้องมันก็ ปวดอยู่หมดคืน <laughs> นะครับผม ส่วนมื้อบุญกฐินบ้านอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะอันนี้ ก็ต้องเว้ากันตามตรงแหล้วพี่น้องว่ามีโอกาส น้อยแล้วที่บ่าวอีสานจะได้เดินทาง แต่ว่าก็ ยังบ่ถึงมื้อเราก็ตอบบ่ได้เนาะครับผมเนาะ อ่าบ่าวอีสานอาจจะหายดีอาจจะเดินทางได้ก็ได้ ใครจะไปรู้แม่นบ่พี่น้องว่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ